ครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีเจ้าของเล่นสุดฮิตที่ตอนนี้พี่เธียรเนี่ยจะต้องดูทุกวันเลยก่อนที่จะไปโรงเรียนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็คือ Superwings นะครับ Superwings มีฉายทางช่อง บูมเมอแรงนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบูมเมอแรงนะครับเป็นของเล่นที่ทำมาจากการ์ตูน Superwings ซึ่ง Superwings นี่คือขบวนการคล้ายๆกับพวก PAW Patrol คล้ายๆกับโรโบคาโพลีเป็นเครื่องบินนะครับที่เขามีหลายลำเลยแล้วก็ช่วยกันออกไปพิทักษ์โลกมีภารกิจต่างๆมากมายนะครับดูนี่เห็นไหมก็มีทั้งสีชมพูสีขาวสีเหลืองนะครับแต่ละตัวก็มีความสามารถต่างกันนี่วันนี้เราได้สีแดงมาซึ่งแน่นอนสีแดงคือสีของพระเอกนะครับ วันนี้นี่ แอมซูเปอร์ชาร์จชื่อว่าเจ็ตนะครับขบวนการ Superwings พระเอกก็คือเจ็ต นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาเจ้าเครื่องบินเจ็ตคันนี้มาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับอันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเลยได้มาจากห้างเซ็นทรัลนะครับตัวหนึ่งก็ตอนนี้มีโปรอยู่เหลือประมาณสัก500 บาทนะครับก็ถือว่าได้ไซส์ที่ใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นี่ มี light and sound มี light and sound นะครับสมกับราคาหน่อยรวมลดส่วนลดแล้วก็ไม่แพงนะครับก็ซื้อมาให้พี่เธียรเพราะพี่เธียรกำลังอินเลยก่อนไปโรงเรียนทุกวันต้องได้ดูวันนี้ ก็จะได้เอาหุ่นตัวเป็นๆมาจับเวลานั่งดูตอนเช้าเนี่ยจะได้มีความสุขขึ้นไปนะครับอ่ะดูกล่องก่อนนะครับกล่องด้านหน้าเขาก็จะมีเขียนนะครับนี่สามารถ transform ก็คือสามารถเปลี่ยนร่างจากเครื่องบินไปเป็นหุ่นยนต์ได้ซึ่งอันนี้ในกล่องจะมาในร่างหุ่นยนต์นะครับเท่ากับเขาแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้แล้วก็มีเสียงมีไฟก็ต้องใช้ถ่านนะครับ LR44 3 ก้อน นะครับนี่แล้วก็ชื่อ Deluxe Transforming Supercharged Jet นะครับหรือว่าชื่อเขาเนี่ยก็คือ Jet นี่เจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมเป็นเครื่องบินสีแดงขาวตรงนี้ก็บอกว่ามี Light and Sound นะครับชื่อขบวนการอยู่ตรงนี้ด้านข้างก็จะบอกให้สะสมให้ครบทุกๆแบบนะครับแน่นอนก็จะมีชื่อของ Asta นะครับชื่อของ Dizzy แล้วก็ชื่อของ Donnie นะก็จะมีทั้งเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินรบเครื่องบินขนส่งต่างๆมากมายเลยนะครับ นี่และด้านหลังก็จะบอกลูกเล่นไว้ว่านี่กดปุ่มก็จะมีเสียงมีไฟนะครับแบบนี้แล้วก็ transform ได้คือกลายร่างได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Supercharge Team นะครับซึ่งจะเป็นฮีโร่ก็พูดถึงเรื่องการ์ตูนที่เขาฉายอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูกันไปดูกันเลยจากกล่องพร้อมทั้งตัดสายรัดต่างๆออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเจอกับเจ้าตัวเครื่องบินพระเอกของเราคือเจ็ตนั่นเองนะครับวันนี้ออกจากกล่องมาเรียบร้อยแล้วดูเท่ขนาดไหนตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับไซส์ขนาดใหญ่ใช้ได้เลยดูเทียบกับตัวนี่ที่เย็บกระดาษดูก็ถือว่าตัวใหญ่นะสูงประมาณสัก10 เซน12 เซนได้แล้วก็กว้างนะครับตัวของ Superwings เนี่ยถ้าน้องๆไม่เคยดูการ์ตูนนะเขาก็จะมีความอวบๆหน่อยเพราะมันเป็นเครื่องบินเนาะก็ต้องอวบๆนิดนึงนะครับแล้วก็นี่ขาแยกออกมาได้ยืนได้ดู ยืนได้ยืนได้ปรับมุมกล้องให้สวยๆให้โฟกัสหน่อย นี่นะครับเท่มากยืนได้แล้วก็แขนกางได้งอตรงนี้ได้ นี่ทำท่านี้ได้แล้วก็อาวุธปืนที่เป็นไอพ่นที่แขนก็สามารถหมุนได้ หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้นี่นะครับนี่เท่มากนะครับยืนก็ ใช้ได้นะดูนะเราจับยืนหงายหน้าแบบนี้ อาจจะตัวหนักนิดนึงครับก็จะล้มไปข้างหลังถ้าเกิดยืนได้มุมนี้สุดแล้ว นะครับนี่สุดยอดไหมนะครับแล้วก็กดปุ่ม ว้าว มีเสียงเครื่องบินด้วยดูเสียงไอพ่น เสียงที่3ว้าวว้าว เสียงที่4เสียงที่5เสียงที่6โอ้มี6เสียงนะครับ มีทั้งหมด6เสียงด้วยกันนะสุดยอดเลยพร้อมทั้งมีไฟด้วยแล้วพอมีเสียงแต่ละอันเนี่ยจังหวะไฟก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โดยตัว Superwings นะครับดูด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่แบบนี้นี่เราได้มาของแบบจากในห้างเลยนะถูกลิขสิทธิ์ 100% นะครับอันนี้มารีวิวให้ดูกันอาจจะเป็นการ์ตูนที่หลายคนไม่ค่อยได้ดูแต่จริงๆก็มีข้อคิดแล้วก็สอนเรื่องความสามัคคีการอยู่กับเพื่อนฝูงเป็นอย่างดีนะครับดูรายละเอียดของงานนะครับอาจจะด้วยก็ราคา500กว่าบาทเนาะงานจีนแล้วก็เป็นของเด็กเล่นเนี่ยไม่ได้เน้นถึง detail มากนะก็จะมีการเก็บสีต่างๆที่อาจจะมีร่องรอยอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าดูเนื้อพลาสติกเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างดีมากนะครับก็คือทนไม้ทนมือแน่นอนแล้วก็ดูแล้วเนี่ยพวกเฟืองต่างๆกระดูกข้อต่อข้อพับต่างๆเนี่ยแน่นนะครับเป็นแบบว่าเฟืองแน่นนะครับเนี่ยคือมันจะเป็นจังหวะอย่างนี้ไม่ใช่เป็นแบบเกลียวหมุนหรือว่าเป็นตัวบอลจอยนะครับซึ่งมันจะรูดอันนี้มันจะตั้งท่าได้ดีเพราะว่ามันเป็นเฟืองแน่นๆเลยเนี่ยอย่างขาอย่างเงี้ยเนี่ยจะดังกึกกึกกึกเห็นไหมเพราะมันมีแบบเป็นเฟืองคอยกันไม่ให้มันล้มอยู่นะมันเลยตั้งง่ายอย่างนี้นี่ แล้วก็ตรงขานะครับจริงๆเนี่ยทำให้ติดกันได้โดยมีตุ่มอย่างนี้มา พอข้างหน้าเป็นไอพ่น นะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นเครื่องบินดูกันอันดับแรกเลยถ้าเป็นเครื่องบินนะครับต้องเก็บแขนเข้าไปเก็บแขนนะครับขั้นตอนเก็บแขนไม่ยากเอามือกำปั้นยัดเก็บเข้ามาอย่างนี้ กำปั้นเก็บเข้ามาอย่างนี้ก่อน นะครับแล้วก็ดันกลับเข้าไป ปิดปึ๊บนี่ดันกลับเข้าไปงออย่างนี้งอขึ้นมา งอข้อศอกขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปได้พอดี นี่ แขนสองข้างเรียบร้อยแล้วก็หมุนนี่ตรงนี้มีให้หมุนเพราะว่าพอเป็นเครื่องบินเนี่ยต้องไปข้างหน้าใช่ไหมหน้าเครื่องบินคือมุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ต้องหมุน นี่นะสองข้างจะกลายเป็นแบบนี้ปุ๊บทีนี้ด้านหลังมันมีเจ็ตอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันควรอยู่ข้างหลังใช่ไหมเปิดตรงนี้ออกมา กางล้อออกมา กางล้อออกมาปุ๊บ นี่นะครับงอเข่าขึ้นมาอย่างนี้นี่ขาเขาจะงออย่างนี้งอเข่าขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บนี่แล้วเพื่อนดูนะตรงนี้เขาจะมีเป็นร่องเล็กๆอยู่เห็นไหมทั้งสองข้างนี่เป็นร่องเล็กๆอยู่ เป็นร่องเล็กๆอยู่ทั้งสองข้าง ก็คือตรงนี้ก็มีที่ล็อกอยู่เราก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปมันจะพอดีกันมันจะล็อกกันแบบนี้เลย นะครับล็อกกันแบบนี้พอดีไหมสองข้างนี่เห็นไหมพอดีกัน มันก็จะล็อกพอดีเลยเห็นไหมครับนี่เป๊ะเลย นะล็อกพอดีปุ๊บเท่านี้ก็กลายเป็นเครื่องบินแล้วนะครับดูนี่ เห็นไหมเครื่องบินอ๋อมีล้อหน้าด้วยเราต้องกางล้อหน้าออกมา นี่เขาเก็บรายละเอียดได้ดีไหมดู นี่ล้อหน้า Superwing สุดยอดไปเลยนะครับเจ็ตมาแล้วไปช่วยกู้โลกกัน นะครับเสียดายตาเขาเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะครับถ้าเกิดมีปุ่มให้กดแบบเปลี่ยนตาเปลี่ยนอารมณ์แบบว่าโกรธดีใจเสียใจเนี่ยจะดีกว่านี้เนาะแล้วก็นี่รายละเอียดนะครับมีปากทำเป็นร่องเป็นพลาสติกลงไปเลยนะครับไม่ได้เป็นสีเป็น paint นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวปากไม่ลอกแน่นอนแล้วก็ทั้งตัวดูนะก็ทันยุคทันสมัยไม่มีพลาสติกเลย โทษทีครับไม่ใช่ไม่มีพลาสติกไม่มีสติกเกอร์เลย ไม่มีสติกเกอร์เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเล่นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าโดนเหงื่อโดนมือแล้วสติกเกอร์จะลอกแต่มันไม่สวยนะครับเนี่ย paint สีมาทั้งหมดเห็นไหมตานี่ก็เป็น paint สีมาด้านหน้าจมูกเป็นยาง แต่ว่าเป็นยางแข็งนิดนึงนะครับนี่มีช่องไฟ ปุ่มไว้ตรงนี้ ฟิว สุดยอดนะครับ Super Charge Speed นี่แล้วถ้าเกิดวิ่งบินจริงๆก็คือ เก็บล้อครับเก็บล้อเก็บล้อ แต่ล้อเวลาเก็บอย่างนี้แล้วจะเก็บได้แค่นิดเดียวนะครับเก็บได้แค่นี้เลยไม่สามารถพับจนหมดได้ก็เครื่องบินจะต้องบินอย่างนี้ ก็จะมีล้อหลังติดไปแล้วเวลาจะลงจอดก็ตั้งออกมาปึ๊บปึ๊บ ล้อมานี่ ปึ๊บ ก็ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเจ็ตของเรานะครับเจ้าเจ็ตของเราเนี่ยจากเรื่อง Superwings วันนี้ก็มารีวิวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอไมคิดของเราแล้วถ้าเกิดถูกใจเดี๋ยวเราจะมีตัวอื่นมารีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ